สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเสียงแห่งความสุขที่คุณเลือกได้
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดปัตตานี ในระบบ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ อีกสักครู่มาพบกันค่ะ พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าน้องปลา คราวนี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ออกประกาศ 2 ฉบับ ซึ่งได้มีการเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษา ก็คือเมื่อวานวันที่ 20 กันยายน 2565 ประกอบด้วย 1. ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตราย ฉบับที่ 3 ปี พ.ศ. 2563 พ.ศ. 2565 เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว เรื่องนี้มันจะงง <laughs> คุณฟังเป็นอย่างนี้ คือมีการยกเลิกประกาศอะและประกาศตัวนั้นน่ะ มันเป็นประกาศปี พ.ศ. 2563 แล้วที่ประกาศใหม่เนี่ยของวันที่ 20 ปี 2565 เนี่ยเป็นฉบับล่าสุดที่ไปยกเลิกฉบับปี 63 ประมาณนี้ นอกจากนั้นมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่อเฝ้าระวัง ฉบับที่ 3 ปี พ.ศ. 2500 อะไรคะ 63 ยกเลิกไปแล้ว อันนี้ก็คือปี พ.ศ. 2565 โดยการประกาศทั้งสองฉบับเนี่ยมีผลยกเลิกโรคติดต่อโควิด-19 เนี่ยจากโรคติดต่ออันตรายนะคะ อันนี้ตีความนิดนึง แล้วกำหนดให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 พูดง่ายๆ ตอนแรกเนี่ยเป็นโรคติดต่ออันตรายก็ยังถือว่าน่ากลัวเนาะ ถามว่าแล้วตอนนี้เป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวังน่ากลัวไหมยังน่ากลัวอยู่คุณผู้ฟัง อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องตระหนักด้วยเนาะว่าโรคนี้ถามว่ามีอัตราการเสียชีวิตไหมมีในประเทศไทยแต่ยังเป็นจำนวนที่น้อย ซึ่งระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยดูแลทุกผู้ป่วยทุกคนเนี่ยได้เป็นอย่างดีแล้วก็สอดรับกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในสังคมทุกคนนะคะ มันก็เลยปลดจากในส่วนของปลดโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อต้องเฝ้าระวังแทนสำหรับวันนี้น้องปลาและรายการคุยสบายขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ